เพราะว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามกันอยู่แม้กระทั่งเราเองประชาชนที่ดูข่าวดูสื่อต่างๆหลายๆคนมีการตั้งข้อสังเกตว่าเงินมันมากมันน้อยขนาดไหนมันเป็นหลักเท่าไหร่มันโยกไปยังไงอันนี้เรื่องใหญ่นะครับติดตามกันต่อเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูอีกหนึ่งที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรื่องเนี่ยไปถึงบิ๊กโจ๊กนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับสองตำรวจที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้เนี่ยก็เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนนะครับพร้อมกับยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เครียดนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ทำผิดนะครับยอมรับว่านายดูแลอย่างดีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ป่วยโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันหน่อยครับสองลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะครับคนแรกสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววนะครับแล้วก็สิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรสองคนก็เดินทางเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนชุดคดีเว็บพนันออนไลน์คือเดินทางไปด้วยตนเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เข้ามอบตัวหลังจากที่มีหมายจับแล้วก็ให้การปฏิเสธในข้อหาสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินก่อนที่จะได้รับการประกันตัวและปล่อยตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวนโดยมีเงินประกันอยู่ที่คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ทางสิบตำรวจเอกณัฐวุฒินะครับก็เปิดเผยว่าที่มาเนี่ยเพราะว่าต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจและก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันทั้งสองเว็บที่ถูกออกหมายจับซึ่งตอนนี้ตนก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดสำหรับก่อนหน้านี้ที่มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องไปหาหมอทุกวันนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายก็ดูแลตนเป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่านายก็ยังดูแลทุกอย่างอยู่ เมื่อถามว่ามีชื่อของตนเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยจะทำให้นายเดือดร้อนหรือไม่ในเรื่องนี้ทางสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิก็พูดสั้นๆนะครับบอกว่าไม่กลัวเพราะว่าไม่ได้ทำผิดครับเอาไปฟังเสียงยืนยันจากทางสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิกันหน่อยครับ
พบอยู่ทุกวันครับใช่ครับ นายดูแลอย่างดีเลยครับใช่
เรากังวลไหมเพราะหลังจากเกิดเรื่องนายติดต่อมาไหมคะนายดูแลดีตรงไหน
ครับดูแลทุกอย่างเลยครับเขาก็ดูแลผมปกตินะครับไม่ไม่
ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ปกติครับดูแลปกติ
อืม
แต่วันนี้เรามาก็คือแสดงความบริสุทธิ์ใจเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารู้สึกยังไงท้อแท้ไหมพี่เพราะว่าโดนหลายเรื่องแล้วเกิน
เพราะผู้ใหญ่ให้คุยกับเขาก่อน
เรากังวลไหมพี่ถ้าแบบมีชื่อเราด้วยนะนายจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ทำผิดนะครับ ไม่ได้ทำอะไร
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับในส่วนของสิบตำรวจเอกณัฐนันท์เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เครียดอะไรนะครับแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการสอบสวนในครั้งนี้พันตำรวจเอกวิบูลย์ถิ่นวัฒนากูลผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนบกนสองนะครับก็เข้าสอบปากคำด้วยตนเองด้วยก็อย่างที่เห็นนะครับทีมข่าวก็ตามไปเรียกได้ว่าแทบจะเข้าไปในห้องสอบสวนแล้วนะครับ
แต่เมื่อวานนี้มีช่วงจังหวะหนึ่งนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอให้ ผู้สื่อข่าว
ครับ
ออกนอกพื้นที่ค่ะแล้วก็ปิดกั้นเลยนะคะ
อืม
บอกว่าเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะคะ